ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็มาดูเอ่อ บ้านของผมนะครับ ที่กำลังสร้างอยู่ครับวันนี้ก็ เทชั้นบนสุดนะครับ เอาใช้รถ เครนนะครับเขาเรียกว่ารถเครนนะ ถ้าติดหกล้อเขาเรียกว่าเฮียบนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเขาเรียกแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นรถเครนนะครับ มีรถปูนนะครับ รถปูนก็เป็นเดก้าหกล้อนะครับเป็นหกล้อนะครับนี่ เป็นล้อ รถเครนนะฮะของธนาสิทธิ์เครนนะครับ ก็ครั้งที่แล้วก็ถ้าใครได้ติดตามก็จะเป็นคันสีส้มนะเครนของธนาสิทธิ์เหมือนกัน อันนี้เป็นสีฟ้าขาวน้ำเงินขาวครับน้ำเงินขาว ครับ หกล้อเป็นเดก้า ในร้อยเก้าห้าครับ โอ้ยคันนี้ยกไวนะครับ เสียวนะครับมองตามนี่ถ้าเล็งเพ่งเล็งดูแบบดูดูดูแบบน่ากลัวครับ มันเสียวเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปชมข้างบนนะครับ เดี๋ยวจะดูจากมุมล่างก่อนครับ เนี่ย ก็ทุกวันนี้ก็ งาน แบบนี้ก็ใช้ แบบนี้หมดแล้วครับ ส่วนใหญ่ใช้แบบนี้เลย ถ้าสังเกตดูตรงตรงปลายเนี่ย มันจะกระดกโยกเงี้ยฮะโยกฟึบฟึบฟึบสังเกตดีๆครับดูข้างหลัง เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลย มันจะโยกครับปลายมันจะโยกเงี้ยน้ำหนักปุ๊บปุ๊บมันจะโยกเงี้ยเวลามันลดเนี่ย ก็ทุกวันความสะดวกสบายเยอะขึ้นนะครับในการทำงานนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ก็นิยมเป็นแบบนี้หมดแล้วครับความปลอดภัยก็โอเคกว่า นะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับรวดเร็วในการทำงาน นะครับ สมัยแต่ก่อนมันเอ่อมันก็อย่างว่าครับมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับแต่ทุกวันนี้รถแบบนี้มีเยอะครับ เอ่อราคาก็พอจับ ราคานี่ครับก็พอน่าลงทุนนะอ่าอย่างนี้ดีกว่าครับ มาลงทุนก็เลยมีเยอะนะครับ สมัยแต่ก่อนเทปูนนี่ต้องโอ้โหยกปูนขึ้นวนแบกหินแบกทรายไปฮะ ทุกวันนี้ใช้ความสะดวกสบายแล้วก็ความรวดเร็วครับทุกวัน สิ่งที่สำคัญทุกวันคือความรวดเร็วครับจริงๆครับคือแบบ สะดวกและรวดเร็วครับ อ่าคนจะชอบกันนะครับ โดยรวดเร็วง่ายครับ นี่รถ เดี๋ยวไปดูตรงที่ เปิดนี้นะครับ เดี๋ยวเลยช่างนัดครับ เอาได้อยู่ข้างล่างอ่ะ <laughs> เนี่ย ช่างนัดได้อยู่ข้างล่างครับ ก็จากธนาสิทธิ์ เนี่ย ไม่ใช่ครับแต่กระเด็นเปื้อนครับ ใส่ไม่เต็มนะครับเพราะว่า เสี่ยง เสี่ยงอะเสี่ยง ไปทีละนิดดีกว่านะครับ เห็นแต่รถใหญ่อย่างนี้ก็ใส่ ทีละนิดเพื่อ ความปลอดภัยนะครับ เอาชัวร์ครับเอาชัวร์ ถ้ามันยืดยาวแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ยฮะ เอาชัวร์ครับก็เลยเอาทีละนี่ฮะเพื่อความปลอดภัย ดูจากมุมนี้ครับยาวมากแขน เหมือนรถ เหมือนรถปูนยื่นแขนออกไปเลย โอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับ
เอายังแต่ดูดูแบบเลยเด้อ
ลงเลยครับลงลง
คลิปที่ผมอยู่สามนะ
ลงลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถอยก่อน
มันไล่สดพอไหม
<laughs> ตีมัน <laughs> นะก็ต้องเททีละนิดเนี่ย เทคานก่อนครับเดินเทคานก่อนนะครับ
ตัวเล็กจะไปไหน โอ้แบกสายไฟหน่อย เดี๋ยวมันติดเหล็กล้มกันทุกคน
ใส่ไฟ
ผมไม่เอาหรอก
ปูนปูนแผ่นปูนไปเลยได้มันเลือดตึงเลย
ใช้น้ำยาอันนี้ด้วยเหรอครับ
ใส่กันยากันซึมทั้งหมดเลยครับ
เขาใส่มาเลยใช่ไหมครับ
ใส่มาพร้อมเลย
ใส่ยากันซึมครับ
มาแล้วมาแล้วปูนมาแล้ว
โมเฮ้ยโมเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เอาเอาเครื่องเก็บก่อนปูนมาแล้ว
หลบนะครับโอ้
เออระวังด้วยดูบนด้วย เฮ้ยเด็ก
น่ากลัวครับทำงานข้างบนต้องระวังครับต้องดูไอ้ตัวทางนี้ฮะ มีความเสี่ยงครับที่เราจะโดนทับโดนกระแทกนะฮะ
ต่อยัง
ต้องระวังครับคือบอกกันนะครับ
มาเรียบร้อย เรื่อยๆให้มันไหลเลย
เอาลงตรงตรงเสาก่อนแล้วค่อยไล่มาตรงกลางเด้ออย่าจะลงตรงกลางก่อน
ลงเองนี่ลงเองเอ้า ลงลง ลงลง
หมดยัง
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนั่นก่อนนี่คือนั่นก่อน ให้มันได้ไล่ๆก่อน
ไล่ๆก่อนใช่ไหม
เอารสชาติมาด้วย ต่อขึ้นออกไปที่ห้า อยาก
ดูการครอบคลุมนะ
เออครับครับไปแยกที่ ยกที่โต๊ะก่อนนะสองลายก็ได้นะ ทางนี้ไว้ตรงนั้นก็ได้ คันนี้มันเล็กกว่าคันนั้นหรือเปล่า เท่ากัน
ระวังหัวได้
แม่ถอนก็ทำไม แม่ถอนทำไมหน้ามืด อาทิตย์ขึ้นมา ป๋าเจอไม่ได้ข้าวหรอก
เอาตรงไหนตัวไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขายื่นแขนก่อน
มันพัดหัวเสาอ่ะพี่
หัวเสาหัวเสา อ้าวเลย เอาตัวไหน เอาคานี้นะ